ปรับสมดุลโครงสร้างร่วมด้วยค่ะ จะถือว่า มันทำงานกันไปได้ดีมาก เพราะฉะนั้นความรู้เรื่องการปรับสมดุลค่ะ เป็นประโยชน์มากๆ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในวงการนวดสุขภาพนะคะ อืม ก็ ก็ฝึกไว้ค่ะ มันเป็นผลดีอยู่แล้วค่ะ มาพร้อมกันหรือยังเอ่ย พร้อมไม่พร้อม พร้อม อ่า ยืนปลายเท้าเลยนะคะ นอนคว่ำ อ่า ใครมา พร้อมแล้วนะคะ พนมมือ พนมมือขึ้นค่ะ หายใจเข้าลึกๆ โอ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทวนท่านอนคว่ำกันอย่างรวดเร็วนะคะ ทำตาม ไปเลยนะคะ อ่า ท่าแรกค่ะ จับให้ส้นเท้าชิดกันเลยนะคะ ดูความสั้นยาวของส้นเท้าและปลายเท้า ท่าที่สองเลื่อนมือมาที่หลังเท้า แบะปลายเท้าออกค่ะ อันนี้ก็ดูความสั้นยาวของส้นเท้าเหมือนกันนะคะ ต่อไปตั้งขาขึ้น ขาตั้งฉากนะคะ หมอย่อตัว ย่อตัวนะคะ แบะปลายเท้าลง มองที่ส้นเท้าความยาวนะคะ เออ สูงต่ำ เป็นไงบ้าง เท่ากันหรือเปล่า ต่อไปลดขาลงนะคะ มือ เลื่อนมาที่ข้อเท้าค่ะ โน้มตัวเอนตัวของเรานะคะ ไปด้านหลัง ยกขาขึ้นให้เข่าลอย แล้วก็ส่ายค่ะ ส่าย ส่าย ส่ายขานะคะ เพื่อนไม่เกร็ง เราก็ทิ้งลงตรงๆนะคะ นี่ โอ้โห บางเตียงนี่ดังสนั่นเลยอะ <laughs> อ่า ถ้า ถ้าเกิดว่าขาปกติจะตั้งอยู่ประมาณนี้ค่ะ เนาะ หกสิบ องศา ปกติเนาะ อ่า ต่อไปนี้เราก็เช็คขาเรียบร้อย คราวนี้เราก็เลื่อนตัวมาอยู่ด้านข้าง เราจะมาเช็คกระดูกสันหลัง ดึงเสื้อเพื่อนให้ตึงก่อนนะคะ เพื่อนที่คนที่ยืนอยู่นะ ขาไปข้างหน้าข้างหนึ่งไปข้างหลังข้างหนึ่งนะคะ ถ้ายืนเราต้องมั่นคงไว้ก่อน มือซ้ายแตะคอปกคอเสื้อ มือขวานะคะ ชูสองนิ้วเป็นลิโพนะ อ่า รูดแนวกระดูกสันหลังยาวมาเลยนะคะ รูดมาตรงๆ สามรอบนะคะ รอบที่หนึ่ง สังเกตว่ากระดูกตรง รอบที่สอง แล้วก็สัมผัสนะคะ ว่าสังเกตว่ากระดูกมีนูนห่าง ยุบบิดเบี้ยวอะไรหรือเปล่านะคะ เช็คนะคะ จับความรู้สึกไปด้วยระหว่างที่เราเช็คกระดูกนะ โอเค ครบสามรอบเลย ครบแล้ว ก็มาคลายกล้ามเนื้อหลัง อ่ะ มือขวาว วางลงไปกางนิ้วโป้งออกมาให้ขนานกับกระดูกด้วยนะคะ มือซ้ายซ้อนอ่ากดคลายกล้ามเนื้อหลังขึ้นไปเลยค่ะ รอบที่หนึ่งนะคะ โน้มตัวแขนตึง หลังตรง หน้าก็ไม่ก้มเกินไปนะคะ ค่อยๆโน้มตัวไปนะคะ ค่อยๆกดลงไป รอบที่สองกดลงมา ไล่ลงมานะคะ อย่าลืมกางนิ้วโป้งออกมานะคะ เทคนิคเราขาค่ะสองข้างเราก็ยืนชิดเตียงไว้เลยค่ะ เราจะได้แบบไม่ต้องเกร็งลำตัวหรืออะไรเนาะมันจะโน้มตัวไปสบายๆ รอบที่สามกดคลายขึ้นมาค่ะ เราจะใช้น้ำหนักตัวเรากดนะคะ ไม่ต้องออกแรงที่แขนเยอะ ครบแล้วสามรอบ ต่อไปเราจะทำท่าขูดอะไรคะ ขูดมะพร้าว ส้นมือวางไว้ที่ร่องสะบักไหล่นะคะ แล้วก็นิ้วมือขวาประคองไว้ที่นิ้วโป้ง อ่า นี่เราไปเลยนะคะ นับสิบนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อย ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พยายามใช้ข้อมือนะคะ ค่ะ ถ้าไม่ไม่ใช้ข้อมือนี้เหมือนหั่น เหมือนหั่นหมูนี่ไม่ได้นะคะ มันจะเจ็บไป จำเจ้าของไม่ได้หนูเอาไปขาย <laughs> อ่า เรามาเปลี่ยนข้างนะคะ คลายกล้ามเนื้อหลังอีกข้างหนึ่งแล้วมือซ้ายวางค่ะ วางที่บั้นเอวเนาะ เริ่มนะคะ ขวา มือขวาวางซ้อน อ่า เริ่มกดคลายลงไปเลยค่ะ นิ้วโป้งกลางออกมาด้วยนะคะ ให้ขนานกับกระดูกสันหลังนะคะ โน้มตัวลงมา แขนตึง หลังแอน หน้าก็ไม่ต้องก้มไปนะคะ แขนตึงไว้นะคะ เราจะได้ไม่ปวด รอบที่สองแล้วนะคะ ฝ่ามือต่อฝ่ามือเลยนะคะ ขึ้นมารอบที่สาม รอบสุดท้ายแล้ว นี่เป็นการทวนอาจจะทำไปเร็วนิดนึงนะ ต่อไปตามด้วยท่าขูดมะพร้าวเลยค่ะ นับสิบพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคเรียบร้อยหมอมายืนเหนือศีรษะนะคะ มือเท้าอยู่ข้างหน้าข้างหนึ่งข้างหลังข้างหนึ่งนะคะเอาส้นมือวางไว้ที่แผ่นหลังทั้งสองข้างนะท่าเตรียม และแล้วก็หมุนค่ะหมุนฝ่ามือตามเข็มนาฬิกากว้างๆนะคะประมาณ สองสาม รอบแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งลงไปเรื่อยๆค่ะ อ่าหมุนไล่ลงไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงบั้นเอว อ่าแล้วก็เริ่มใหม่นะ เริ่มใหม่จากข้างบนค่ะไล่ลงไปเรื่อยๆค่ะ รอบที่สอง อ่ะอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายอ่ะลองจับพิษทิ้งออกไปด้วยนะคะ จับพิษทิ้งออกจากร่างกายคนไข้นะ โอเค พร้อมในการคลายกล้ามเนื้อเสร็จแล้วเราก็มาจับกระดูกคอในท่านอนคว่ำคุณหมอเลื่อนตัวมาอยู่มุมเตียงด้านขวาก่อนนะคะ อยู่มุมเตียงขวาพร้อมกันเลยค่ะ พร้อมยังเอ่ยขายืนขนานกับลำตัวนะ ต่อไปอยู่มุมขวาเตียงและศีรษะของเพื่อนนะคะไปฝั่งตรงข้ามให้ใบหน้านะคะปลายคางเชิดมาหาเรานะมือขวาประคองที่ วางไว้ที่ใต้กกหู ทำมือเป็นรูปถ้วยหน่อย มือขวา ขวาขวา อยู่มุมเตียงด้านขวา อ่าค่ะแล้วก็มือซ้ายวางไว้ที่สะบักนะย่อขาลงหน่อยนะคะเอาท่าสวยไว้ก่อน ยืดไปให้สุดถ้าเกิดว่าไม่เกร็งแล้วก็ค่อยกดลงไปนะคะ ยืดไป อ่านะคะ ได้ไหมคะ เมื่อกี้ลั่นอะไรเนี่ยเสียงดังมากอ่าเปลี่ยนข้างค่ะหมอมาอยู่มุมเตียงซ้ายค่ะด้านซ้ายนะคะ อยู่ด้านซ้ายจับศีรษะเพื่อนไปข้างนะคะให้ใบหน้าหันมาหาเรานะคะ มือซ้ายจับไว้ที่ใต้กกหูนะคะทำมือเป็นรูปถ้วยหน่อย มือไม่ปิดที่รูนะคะ มือขวาวางไว้ที่สะบัก เนาะ ลักษณะนี้จับยืดไปถ้าเพื่อนไม่เกร็งแล้วเราก็กระแทกลงไปเลยนะคะอืมอืมค่ะ ได้ไหมมีใครดังมั้งทำดังบ้าง ไหนยกมือขึ้นอยากเห็น ไม่ดังเลยสักคนเนาะ ต้องปรับปรุงนะเนี่ยอ่ะต่อไปทำท่าเทพนม อ่ะถ้าต้องบอกให้อะไรคะ อาปาก อ่ะเริ่มเลยนะคะ กดกระแทกไล่ลงไปนะคะ หนึ่งฝ่ามือต่อหนึ่งฝ่ามือ พอถึงเอวก็ให้เบาลงนะคะ ลงน้ำหนักกดให้สุดแล้วก็กระแทกลงไปนะคะ อ่ะอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายรอบที่สาม อย่าลืมถึงเอวก็ให้เบาลงค่ะ ได้ไหมคะ ท่านี้ง่ายเราก็ข้ามไปเลย ท่าสวยทุกคน ต่อไปมาทำท่า มาอยู่ด้านข้างท่านี้ท่าอะไรคะ อ่าท่าเตรียมตามนี้เลยค่ะมือซ้ายอยู่บนมือขวาอยู่ล่าง มือซ้ายอยู่แผ่นหลังด้านขวานะคะ มือขวาของเราอยู่แผ่นหลังด้านซ้ายท่าเตรียม อ่าเริ่มก็คือหมุนกด กระแทก หมุนพร้อมกับกดไปกระแทกลงไปนะคะท่านี้คนไข้ยังต้องอ้าปากอยู่นะคะ พอถึงเอวก็เบาลงหน่อยนะคะ
กด บิด
เริ่มใหม่จากข้างบนนะคะรอบที่สอง
หนูก็วางกับพี่นะหนูก็เราก็อยู่ข้างเดียวกันนะ อันนี้
หมุนพร้อมกับกดแทกค่ะ
กด บิดกระแทกเออให้ให้มันเห็น
หมุนได้ไหมคะใครไม่ได้ยกมือขึ้นนะคะ จับทีละข้อได้เลยนะคะ อ่าดีค่ะ ได้แล้วนะคะหมอเลื่อนตัวมาอยู่ที่ตรงบริเวณบั้นเอวนะคะ ทีนี้เราจะมาทำท่าโก่งธนูค่ะ จับขาฝั่งตรงข้ามมานะคะ สอดขาด้านล่างนี้ก่อนนะคะท่านี้ก่อน มือวางด้านล่างกระดูกสันหลังนะคะ วางตรงช่วง สะโพกก่อนตรงนี้เป็นกระเบนเหน็บเนาะจังหวะแรก เราวางตรงเหนือเข่าเล็กน้อยนะคะ นะท่าเตรียมได้แล้ว เราก้าวก้าวขามาตรง บริเวณลำตัวนิดนึงนะคะ ถ้าเราอยู่ล่างเกินไปเราก็จะทำไม่ได้นะคะ ก้าวมาด้านล่างนิดนึงเออ ออกแรงกดนะคะสามตำแหน่งไป หนึ่ง สอง สาม ได้ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม อ่า ท่าดี ก็ก้าวยืนลงมานิดนึงนะคะแล้วก็อาจจะมีแรงผลัก อ่าก้าวมาตรงนี้ปึ๊บยกมา ค่ะก้าวขามาด้านหลังโน้มตัวมา โน้มตัวมาแขน ผลักเลย นั่นแหละค่ะ ดีมากค่ะ ต่อไปนะคะ คราวนี้อีกท่าหนึ่งเอาแขนนะคะ มาอยู่ด้านนอก ท่านี้สำหรับคนตัวใหญ่เนาะอ้วน มือซ้ายเราก็ต้องวางด้านบนนะคะ วางขวางกัน อ่ายืดมาให้สุดแล้วก็แทกสามตำแหน่งเหมือนเดิม ตั้งแต่สะโพกก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม เนาะ สำคัญมากเลยค่ะ ท่านี้ อ่ะ บางคนไปกดที่ซี่โครงตรงนี้อ่ะ ไม่ได้นะคะ เราจะกดแค่ตรงบริเวณเอวตรงนี้นะคะ มันจะไม่มีซี่โครง โอเคนะคะ เสร็จยังเอ่ย ต่อไปเรามา กดจุดเวยจงกันนะคะ เราหาจุดเวยจงได้แล้วเราก็กดลงไปนิ่งๆนะคะ อ่า เรารู้วิธีการกดจุดเวยจงแล้ว กดลงไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี้เรามาทำท่ากดจุดเวยจงแล้วนะ แล้วก็ปล่อยค่ะ ตามด้วยเสียบคางหมู หมอหันตัวลงข้างล่าง จับปลายเท้านะคะ งอเข่า พับเข่าให้สุดนะคะ ถ้าถ้าพับไม่สุดอย่างเงี้ย แล้วแทงเข้าไปนี่เจ็บเลยนะคะ มันต้องพับให้ที่สุดเลย หมอเลื่อนตัวมา ถอยหลังมาหน่อย อ่ะ ท่าได้แล้ว ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหลังนะคะ ก้าวซ้าย ก้าวซ้ายค่ะ เสียบเข้าไป พับให้สุด เสียบไป นับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เนาะ ถ้าเสียบ ต่อไปตามด้วยพับขาด้านใน กดพับขาด้านในนะคะ แขนตึง แล้วก็แทกลงไป หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เปลี่ยนด้านนอกค่ะ สลับมือค่ะ มือขวากดพับด้านนอก มือซ้าย จับหลังเท้า งุ้มเข้านิดนิดหน่อยนะคะ อ่า แขนตึง ขยม หนึ่ง สอง สาม หันลำตัวลงข้างล่างนะคะ หมอหันตัวลงข้างล่าง หนึ่ง สอง สาม ขา การยืนสังเกตการยืนสำคัญมากนะคะ ก้าวขาแล้วกัน โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาทำอีกข้างหนึ่ง ก่อนทำเราก็เช็คก่อนนะคะ น่องข้างที่ทำไปแล้ว กับที่ยังไม่ทำ แข็ง แข็ง แข็งไม่เท่ากันเนาะ อันที่ทำไปแล้วก็จะนุ่ม ต่อไปเปลี่ยนข้างค่ะ มาอยู่ด้านขวา หาจุดเวยจงนะคะ ให้เจอ แล้วก็กดลงไปเลยนะคะ ซ้อนมือ กดนิ่งๆลงไปเลยค่ะ แขนตึงนะคะ หย่อนตัวลงไป นับสิบในใจก็ได้ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยท่าเสียบคางหมูค่ะ ท่าเสียบคางหมูก้าวเท้าขวาไปด้านหน้าด้านหลัง ค่ะ พับไม้สุดนะคะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ตามด้วยพับขาด้านใน กดพับขาด้านใน หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม กดพับขาด้านนอก เหมือนเดิมเลยนะคะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ทำได้ละ ตามด้วย ทุบส้นเท้าค่ะ จับปลายเท้าไว้นะคะ ง้างมือมาสูงสูง อีกข้างหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยค่ะ โอเค ถ้านอนคว่ำเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทำท่านอนหงายต่อ ขอให้เพื่อนนอนหงายเลยค่ะ
คนไข้หลับไปยังไม่รู้เนี่ย
เอ้ย รู้สึกจะเงียบไปหมดเลยค่ะ ไม่พระอาจารย์ก็ตั้งใจไงคะ ตั้งใจฟัง อ้าว ขอให้นอนหงายแสดงว่าหลับเลย